คุณผู้ชมเคยสงสัยแบบผมไหมครับว่าเมื่อคนเราตายไปแล้ว Social Network ที่เราเล่นอยู่อย่างเช่น Facebook หรือว่า Twitter นะครับจะตายตามเจ้าของคนนั้นไปหรือเปล่านะฮะวันนี้มีคำตอบครับว่าปกติแล้วเขามีวิธีการจัดการยังไงกับ Social Network ของคนที่ตายไปแล้วนะครับไปติดตามได้จากนายบอมอาทิตย์ ส่วนผมและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปเลย สวัสดีครับ
ตายแล้วไปไหน ตายแล้วไปวัดครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องถ้าเราตายแล้ว Social Network เราจะไปเล่นได้ที่ไหน บนสวรรค์หรือในนรก ผมจะบอกว่าถ้าเราเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย Social Network ที่เรามีเนี่ยจะจัดการกับมันอย่างไร อันนี้เป็นคำถามที่คนสงสัยอยู่มาก เนื่องจากยกตัวอย่าง Facebook มีข่าวอยู่ในต่างประเทศ เพื่อนเสียชีวิตแล้ว แต่ว่า Facebook ของคนนั้นยังเลื่อนขึ้นอยู่เรื่อยๆ มีเข้ามาในฟีดเรื่อยๆ มันมีพลังอะไรบางอย่างหรือเปล่า มันไม่ใช่หรอกครับ เนื่องจากบน Facebook เนี่ยถ้ามีคนไปกดไลค์หรือมีคนไปคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่ มันก็จะอัปเดตขึ้นมาบนฟีดเรื่อยๆ ซึ่งอาจจะทำให้เพื่อนรักหรือคนในครอบครัว สามารถที่จะเห็นฟีดของคนที่เสียชีวิตไปแล้วได้ อาจจะทำให้จิตใจทำใจไม่ได้ เรายังเห็นเขาอยู่ทุกวันเราคิดถึงทุกวัน ดังนั้น Social Network ต่างๆ ก็มีมาตรการที่จะมาจัดการเรื่องนี้ให้คุณโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook หรือ Twitter Social Network ดังๆ 3 ที่นี้เขามีมาตรการกันหมด อย่าง Google เปิดตัวที่เรียกว่า Inactive Account Manager ชื่อไม่ได้สวยหรูชื่อไม่ได้ดูดีเลย แต่มันใช้งานได้คุณจะคิดอะไรมาก ฟีเจอร์นี้คุณสามารถไปลงทะเบียน และบอกระบบได้ว่าถ้าคุณไม่ใช้ Account เป็นเวลา 3 เดือน 6 เดือน แล้วระบบจะทำการปิด Account หรือว่าส่งข้อมูล Account ไปให้ใครอย่างไร คุณก็สามารถ set up ไว้ได้ ไม่ต้องกลัวถ้าเกิดว่าคุณจะไปหลงป่าหรือหลงอะไรที่ไหน เกิดออกมาไม่ได้ภายใน 3 เดือนที่คุณเซตไว้ แต่คุณยังไม่เสียชีวิต Google ยังไม่ลบ service แน่นอน เพราะมันจะส่ง SMS หรืออีเมลไปให้คนที่คุณเซตไว้เริ่มต้นก่อน ซึ่งถ้าคนที่รับอีเมลแล้วก็สามารถแก้ไขได้บอกว่า เอ้ย ยังไม่เสียชีวิตนะ ยังไม่ต้องลบ พอดีไปเที่ยวนานไปหน่อย มาดู Facebook กันบ้าง Facebook บอกว่าถ้าคุณเป็นญาติใกล้ชิด สามารถส่งข้อมูล เรียกว่าพิสูจน์ได้ว่าเป็นญาติกัน บอกได้แล้วเนี่ยสามารถ Request ได้ให้ Facebook ของ User นั้นเป็นหน้าแห่งความทรงจำหน้านั้นจะไม่สามารถอัปเดตได้คอมเมนต์ได้หรือทำอะไรได้เลย แต่ว่าก็จะมีไว้สำหรับเพื่อนๆที่เป็น friend เท่านั้นสามารถดูได้สำหรับ Public หรือคนอื่นข้างนอกไม่สามารถ search เจอแล้วก็ไม่สามารถดูได้ ทุกอย่างก็จะคงอยู่ที่เดิม หรือถ้าคุณไม่อยากได้อย่างนั้น ก็สามารถให้ Facebook ปิด Account นั้นได้ทำเป็น inactive เลย แล้วก็สามารถขอให้ Copy ข้อมูลเอาไว้ ให้ญาติญาติมารับไปได้ ตรงนี้ในเรื่องของกฎหมายต้องบอกเลยว่าเว็บไซต์พวกนี้เขาจะไม่ให้ password ใด ๆ ไม่ให้คุณ login ถ้าคุณไม่ใช่เจ้าตัว จะไม่มีทางให้ญาติญาติเด็ดขาด ไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือลูกไม่สามารถรับ password หรือ login เข้าไปได้ นอกเสียจากว่าคุณจะได้รับ password นั้นในพินัยกรรม เพราะว่าถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนตัว คุณจะทำได้อย่างมากก็ขอบริการต่างๆ อย่างที่บอกเบื้องต้น มีหลายรัฐในประเทศอเมริกาก็เริ่มมาคุยกันแล้วว่าถ้าบุคคลหนึ่งเสียชีวิตไปโซเชียลมีเดียข้อมูลในนั้นถือเป็นทรัพย์สินหรือไม่ แล้วทรัพย์สินตรงนั้นจะจัดการกับมันอย่างไร ก็เริ่มมีการคุยกันหลายรัฐก็เริ่มพยายามจะออกกฎหมายขึ้นมา เนื่องจากในปัจจุบันโซเชียลมีเดียเว็บไซต์ต่างๆ ที่เราใช้บริการก็ถือว่าเป็นข้อมูลเรียกว่าเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของแต่ละคนเลยทีเดียว ก็ต้องรู้ได้ว่ามันจะถูกจัดการอย่างไร จะถูกโอนถ่ายอย่างไร ใครมีอำนาจทำอะไรอย่างไรบ้าง ตรงนี้คงจะต้องรอดูกันต่อไปว่าในแนวทางกฎหมายนั้น เราจะจัดการยังไงกับ digital asset พวกนี้ทรัพย์สินทางดิจิตอลนั่นเอง ระหว่างนี้เขายังตกลงกันไม่ได้ service อาจจะยังไม่ดีพอ ผมแนะนำเว็บไซต์สัก 2 เว็บไซต์ ให้คุณไปใช้บริการ ยังไม่ต้องตัวนะ ยังไม่ได้บอกว่าให้รีบไปเสียชีวิตหรือทำอะไร แต่หมายถึงว่าคุณต้องเตรียมการเอาไว้ในอนาคต ถ้าคุณเป็นห่วงโซเชียลของคุณ ยกตัวอย่างเว็บแรก If I Die หรือจะเป็น Legacy Locker ทั้ง 2 เว็บนี้สามารถให้คุณเข้าไปจัดการบริหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ password ข้อมูลต่างๆ หลังจากคุณเสียชีวิตแล้ว เขาจะทำอย่างไรกับข้อมูลของคุณ ลองไปใช้กันดู ลงทะเบียนไว้เผื่อไว้ อันนี้อะไรมันก็ไม่แน่ เผื่อมีของสำคัญ ข้อมูลลับๆ ก็อาจจะไม่ต้องทำก็ได้ให้เขาปิดไปเลยดีไหม ผมก็คิดอยู่ว่าจะทำยังไงดี เพราะว่าข้อมูลลับก็เยอะอยู่นะ ผมเชื่อว่าใครๆก็มีข้อมูลลับๆเยอะไม่อยากให้ใครเห็น อันนี้ต้องบริหารดีๆ
Sign.